กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆวันนี้นะคะน้องโบบารมีพระเครื่องมีโอกาสมาอัดคลิปแล้วเนาะพี่เนาะก็วันนี้นะคะ มีพระบ้านทั่วไปค่ะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเนาะพี่ๆท่านใดนะคะที่ ติดตามกันอยู่หรือเพิ่งติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องโบบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ ถ้าสนใจพระองค์ไหน อย่าลืมแอดไลน์หรือโทรมาได้ที่ 0992107401 นะพี่นะ ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรี แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทจากยอดนะคะพี่ วันนี้นะคะมีพระมาหลากหลายรูปแบบเลยนะพี่นะ ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ราคาแบ่งปันเลยนะคะพี่ ไม่ได้อัดคลิปไปหลายวันเลยใช่ไหมพี่ก็พี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ทักมา ช่วงนี้นะคะ ก็เงียบเหงาเนาะ งานเยอะงานยุ่งมากเลยต้องขออภัยพี่ๆด้วยเดี๋ยวแฟนน้องจะลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องน้องไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่อันนี้เป็นนางพญาค่ะ สวยๆเลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะเบอร์เดิมเลยนะพี่นะ 0992107401 นะคะ พี่ 0992107401 ค่ะ นี่เลยใต้ก้น ด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังค่ะ นี่เลย นางพญาค่ะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันให้เลยพี่ๆแบ่งปันให้เลยนะคะ พี่800 บาทค่ะ โอนเลยส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทจากยอดนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดกันที่800 บาทนะคะ แคปรูปภาพแล้วทักไลน์มาหาน้องนะ ไปกันต่อองค์ที่2ค่ะ พี่รูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มียัน ไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะคะพี่ ถ้าไหนรู้ชื่อจะแจ้งชื่อ แต่ถ้าไหนไม่ทราบน้องจะแจ้งลักษณะนะพี่นะ ใต้ก้นนะคะพี่ หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะ แต่ว่าแฟนน้องยังอัดคลิปลงให้พี่ๆได้เลือกชมพระกันนะคะ ถูกตาต้องใจองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้นะพี่นะ ไม่ได้เรียงพระหมายเลขพระให้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปแบบนี้เลย องค์นี้ค่ะแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ700 บาทค่ะพี่700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะคะนี่เลย ลักษณะแบบนี้นะแคปรูปภาพแล้วทักไลน์มา ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ 0992107401 ค่ะพี่ อันนี้มี2องค์นะคะ มี2องค์ นี่ จะมีองค์ที่1กับองค์ที่2นะคะ ถ้าจะถูกใจองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นี่เลยค่ะพี่ พระสมเด็จค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องแอดไลน์มาหาน้องได้ โอนเลยส่งให้ฟรีแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทนะ ช่วงนี้ก็จะงานยุ่งนิดนึงนะคะ พี่แฟนก็เลยต้องมาอัดคลิป น้องไม่ได้หายไปไหนนะคะ น้อง standby รอรับสายพี่ๆรออ่านไลน์พี่ๆอยู่แล้วนะ เบอร์โทรเบอร์เดิมเลยนะคะ 0992107401 ค่ะสององค์นี้นะคะ น้องเปิดองค์ละ900 บาทนี่เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะ มีอยู่สององค์นะคะ มีองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สององค์ที่ซ้ายมือน้องกับองค์ที่ขวามือน้องนะคะ ด้านหลังองค์นี้ค่ะ เปิดองค์ละ900 บาทนะคะ พี่องค์ละ900 บาทแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะ แอดไลน์มาได้เลย 0992107401 ค่ะ สมเด็จคู่แบบนี้นะคะ พี่ถ้ารับ2องค์นะ เดี๋ยวน้องแบ่งปันให้ราคาแบ่งพี่เลยนะพี่นะ คิดถึงกันไหมคะ น้องคิดถึงมากอยากอัดคลิปมากแต่ว่าช่วงนี้งานยุ่งมากเลยต้องขออภัยพี่ๆด้วย ก็เดี๋ยวมีแฟนที่จะคอยอัดคลิปสลับกันแล้วกันเนาะพี่เนาะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะพี่ นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นพระปิดตาค่ะ วัดละหารไร่นะคะพี่ นี่เลยได้ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่มีพระปิดตาอยู่ด้านในนะคะ นี่เลยพี่ ด้านข้าง ด้านหลัง ไม่ได้เอากล้องส่องมาเนี่ยเหมือนเขาจะตอกโค้ดหรือรอยจานอะไรไว้ตรงนี้นะคะพี่เนี่ย ได้ไปพร้อมตลับเลยนะพี่ได้ไปพร้อมตลับเลย สวยครบชุด นี่เลยแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ900 บาทค่ะได้ไปพร้อมตลับยกตลับแบบนี้เลยนะพี่นะ ยกตลับไปกันเลย900 บาทค่ะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะ นี่ ไปกันต่อค่ะพี่พระองค์นี้นะคะเป็นพระโบราณแปะทองแบบนี้นะคะพี่แปะทอง ด้านหลังค่ะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้อันนี้มีน้ำหนักอยู่นะพี่นะมีน้ำหนักอยู่นี่ แปะทองมาแบบนี้เลยนะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะอันนี้เป็น ไลน์ของน้องนะพี่นะก็ สามารถทักมาโทรมาได้คุยได้เลยนะพี่นะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะ แฟนน้องมาอัดคลิปได้3 วันนะคะพี่ช่วงนี้จะแบบ เงียบๆกันหน่อยเพราะว่าเริ่มทำงานประจำแล้วก็กำลังหา อาชีพเสริมกันอยู่ตอนนี้ ด้านหลังนะคะ อ๋อยังไม่ได้บอกราคาเลยขอโทษนะคะพี่องค์นี้นะคะแบ่งปันให้กับพี่ๆเลย ราคานี้บอกเลยว่าหาได้ที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ800 บาทค่ะพี่800 บาทนะคะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้นี่น้องซูมให้ดูนะใกล้ๆให้เห็นกันชัดๆเลยนะพี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้เดิมๆเลยนะคะ800 บาทค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่อันนี้ก็เป็นหลวงปู่หงนะคะพี่ ใส่ตลับมาแบบนี้นะ รอยปั๊มข้างหน้าจะจางแล้วนะคะพี่ มองไม่ค่อยเห็นละ นะ หลวงปู่หงค่ะพี่ เขาเรียกว่าเป็นล็อกเก็ตด้านหลังมีเหรียญนะคะ ด้านหลังมีเหรียญนะ เหรียญหลวงพ่อหงนะคะพี่หลวงปู่หง นี่เลย หลวงปู่หงพรหมปัญโย สุสานทุ่งมนค่ะอันนี้จังหวัดสุรินทร์นะพี่นะจังหวัดสุรินทร์นะคะน้องแบ่งปันให้พี่ๆ900 บาท รับหลายองค์ราคาคุยกันได้เนาะพี่เนาะ ไปกันต่อเลยนะคะพี่ไปกันต่อเลย พระปิดตาค่ะพี่องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่หลวงปู่โตะค่ะพี่ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ใต้ก้นนะคะพี่นี่ นี่เลย น้องไม่ได้หายไปไหนนะแค่ช่วงนี้ให้แฟนมาอัดคลิปแทนเพราะว่ากลัวพี่ๆจะแบบ เอ๊ะช่องน้องไม่ขึ้นฟีดเลยทำไมน้องโบหายไปเลยช่วงนี้ไม่ได้เรียงลำดับพระให้หน้าพระ สวยทุกรูปทุกองค์นะพี่นะเดี๋ยวน้องจะส่งคลิปให้ทางไลน์นะคะใครที่คิดถึงกันเนาะ นี่เลย องค์นี้นะคะแบ่งปันให้พี่ๆเช่นกันค่ะแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะ800 บาทค่ะพี่800 บาทนะคะพี่แคปรูปภาพแล้วทักไลน์มาหาน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ถ้าไม่มีไลน์โทรมายกหูโทรหาน้องโบ พี่สนใจพระปิดตาองค์น้อยๆสีดำๆ EP ที่เท่าไหร่แจ้งน้องด้วยนะคะพี่แจ้งน้องด้วยเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะพี่เป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังค่ะ จะมองไม่ชัดเพราะว่าเขาอยู่ในกรอบกันน้ำนะพี่นะแต่เลี่ยมแบบติด ติดเลยเนี่ยให้เห็น หลวงปู่โตะนะคะพี่วัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่แบ่งปันให้800เท่ากันเลยนะคะพี่800เท่ากันเลยนะแต่คนละแบบคนละเนื้อคนละสีนะอันนี้จะเป็นสีเนื้อน้ำตาลหน่อยแล้วเขาก็อยู่ในเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะถ้าพี่ไม่ชอบกรอบไปแกะกรอบออกได้นะคะพี่นี่ มีเส้นอะไรเนี่ยอยู่ข้างใน ยันด้านหลังก็ไม่เหมือนกันนะคะพี่ยันด้านหลังก็ไม่เหมือนกันนะ องค์นี้น้องเปิดอยู่ที่800 บาทนะคะพี่ถ้าไม่ได้ยินเสียงต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าโทรศัพท์มันแบบ ตอนนี้มันเริ่มมันใช้งานหนัก ไปกันต่อค่ะพี่องค์นี้นะคะพี่นี่เลยเป็น แกะค่ะ หลวงอันนี้หลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจ แต่เป็นเนื้อไม้นะคะพี่เนื้อไม้ นี่งานแกะแบบนี้เลยนะ นี่ เป็นไม้นะคะเพราะว่ามีน้ำหนักเบาน้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไม้อะไรแต่ว่าเป็นเนื้อไม้ แกะเป็นแบบนี้เลยสวยมากเลยนะคะพี่ นี่แบ่งปันให้พี่800 บาทค่ะ800 บาทนะพี่นะ งานฝีมือเลยนะคะพี่สวยมากตรงปกทุกรูปทุกองค์ค่ะพาน้องโบบารมีพระเครื่อง ผู้ติดตามนะคะกราบขอบพระคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันปัจจุบันนี้ 4,000 กว่าท่านแล้วเนาะก็ภูมิใจและดีใจมากๆเลย ไปกันต่อนะคะพี่ต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะอันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่เหรียญห่วงเชื่อมค่ะ นี่เลย วัดหนองโพนะคะพี่ เหรียญห่วงเชื่อมค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ เหรียญนี้ค่ะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้ ด้านข้างค่ะพี่ ด้านข้าง อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะน้องลงคลิปทุกๆวันนะคะเสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าบางวันน้องแฟนน้องจะเป็นคนลงคลิปนะพี่นะ องค์นี้น้องแบ่งให้พี่ๆค่ะที่900 บาทค่ะราคาคุยกันได้ต่อรองได้สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 นะพี่นะ 0992107401 ค่ะพี่ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นเหรียญเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะพี่ด้านหลังค่ะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ2510ค่ะพี่2510นะคะพี่องค์นี้ ใต้ก้นค่ะ ไม่ใช่ใต้ก้นมุมเสยมุมเสยพี่ ด้านข้างขวามือน้องนะคะ ด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่มียันด้านบนนะพี่นะ มียันอยู่ด้านบนนี้ ด้านหลังเป็นยันค่ะ องค์นี้ก็เปิดที่900 บาทเช่นกันค่ะพี่ราคาต่อรองได้น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดสามารถยกหูโทรหาน้องบัวบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์นี้นะคะพี่ เป็นเหรียญสีนี่ทองทองแบบนี้นะคะ วัดบางกระพร้อมค่ะ พระอุปัชฌาย์ คงวัดบางกระพร้อม นี่เลยพ.ศ. 2484นะคะพี่ อันนี้เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นห่วงเชื่อม เนื้อทองแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อสีทอง มันชุบทองนะคะพี่อันนี้ชุบทอง แบ่งให้พี่ๆ800 บาทค่ะราคาต่อรองได้สามารถยกหูโทรหา 0992107401 ค่ะพี่น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ ไปกันต่อเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆมาเดิมๆเลยนะพี่นะ มาเดิมๆเลยเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำไม่กันน้ำนะพี่เขาเลี่ยมกรอบแบบเนี้ย เนี่ย เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะพี่ สามารถไปแกะกรอบออกได้นะคะพี่ นี่ สภาพก็คือผ่านการห้อยใช้งานมาแล้ว เก่าๆกึกๆเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลย ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะใครไวใครได้นะ น้องเปิดให้900 บาทค่ะ น้องเปิดให้900 บาทค่ะพี่ ราคานี้โดนใจพี่ๆไหมคะถ้าโดนใจก็รีบทักรีบโทรกันมานะพี่นะ นี่ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เก่าๆเดิมๆเลยพี่ แบ่งให้พี่ๆ900ค่ะ ไปกันต่อนะพี่นะ นี่เลยเป็นเหรียญค่ะเป็นเหรียญเช่นกันเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะ เหมือนจะเป็นเหรียญโบราณนะคะพี่เหรียญโบราณ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้ค่ะพี่แบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะราคาจะไม่เท่ากันอย่าลืมแคปรูปภาพมานะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดที่800 บาทค่ะพี่โอนเลยน้องส่งให้ฟรีแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ โอเคองค์นี้นะคะ ไปกันต่อค่ะพี่หลวงพ่อเงินค่ะอยู่ในกรอบกันน้ำแบบนี้เช่นกันค่ะ <coughs> พระพิจิตรนะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะเลี่ยมกรอบกันน้ำกันสึกกันแบบ สวยเลยนะพี่นะนี่ใต้ก้น นี่ นี่ นี่ดูตรงใบหู อ่ะ พระพิจิตรค่ะพระบ้านน้องเนาะพี่เนาะจมูกปากตานะคะพี่ท่านั่งแล้วก็ใต้ฐาน เป็นแบบนี้นะคะองค์นี้ค่ะน้องเปิดที่ 1,000 บาทนะพี่นะองค์นี้น้องเปิดที่ 1,000 บาทเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะคะพี่หลวงพ่อเงิน EP นี้นะคะสามารถทักรีบทักรีบโทรมาที่ 0992107401 ค่ะพี่เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะ ต่อไปจอบค่ะพี่จอบ นี่ ด้านข้างซ้ายมือน้องนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้าน ขวามือน้องค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ตรงห่วงเป็นแบบนี้นะ ตรงห่วงมีปิ้นๆแบบนี้อ่ะ ด้านหลัง นี่ มีจุดไข่ปลารอบเหรียญเลยนะพี่นะจุดไข่ปลารอบเหรียญเลยค่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะแบ่งปันให้กับพี่ๆจอบองค์นี้เปิดอยู่ที่900 บาทค่ะ900 บาทราคานี้เคาะมาแล้วนะพี่นะแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยพระพิจิตรพระบ้านน้องเนาะพี่เนาะ ไปกันต่อค่ะพี่วันนี้นะคะเป็น พระพุทธชินราชค่ะ ใต้ก้นไม่มีโค้ดนะเป็นพระโบราณสวยๆเลยนะพี่นะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ ด้านหลัง ใต้ก้นไม่มีตอกนะคะ องค์นี้ก็เปิดที่900 บาทเช่นกันนะพี่นะ หลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์ค่ะพี่นี่เลย นี่ องค์นี้ค่ะพี่ด้านซ้ายด้านขวานะคะ องค์นี้ดู สวย สวยมากนะคะเนื้อแบบนี้หายากแล้วนะพี่นะ หายากแล้วนะคะ นี่ ไม่ได้เอากล้องมาเลยใต้ก้นนะคะพี่ใต้ก้นเป็นแบบนี้ แบบน้องเปิดที่ 1,000 บาทนะคะพี่หลวงพ่อเงินค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ที่พี่ได้ไปนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ถูกใจ พี่ๆทุกท่านแน่นอนค่ะ ใครไวใครได้นะรีบทักรีบโทรกันมา ไปกันต่อค่ะพี่องค์สุดท้ายของ EP นี้นะนี่เลย มีซุ้มให้ด้วยนะคะพี่ นี่ พระพุทธชินราชค่ะ ใต้ก้นเป็นแบบนี้นะคะพี่ใต้ก้น องค์นี้ค่ะน้องเปิดที่ 1,200 บาทนะ 1,200 บาททำไมต้องเปิดราคาสูงจัง งานสวยมากเลยพี่ดู สวยมาก นี่ สวยมากเลยนะคะ พี่ราคาต่อรองได้เนาะน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ราคาต่อรองได้ อันนี้เหมือนจะขยับได้ด้วยนะพี่ ขยับได้ น่าจะถอดได้ ด้านหลังค่ะพี่ ด้านข้างขวานะคะ ด้านหน้า 1,200 บาทค่ะ 1,200 บาทค่ะ พี่ 1,200 บาท ใต้ก้นมีรอยจาน รอยแบบนี้นะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องกันอยู่แล้ว สามารถทักโทรมาได้ 0992107401 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องมีพระมาให้เลือกชมเพียงเท่านี้ พี่ๆท่านใดสนใจพระองค์ไหนสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ น้องส่งของให้ทุกวันแต่ถ้าออเดอร์มาหลัง 11โมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะ จะเป็นออเดอร์ของวันถัดไปนะพี่นะ วันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่าน ที่แวะเวียนกันเข้ามานะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบสวัสดี สวัสดีค่ะ